สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนพันหลอนนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะ ผมสิมาเล่าประสบการณ์จริงนะครับ สมัยเฮ็ดรถแห่คันแรก สมัยเฮ็ดรถแห่ควายเสียกซาวพุ้นล่ะพี่น้อง สถานที่ถ่ายนี่คือสถานที่จริงนะครับ ที่เกิดเรื่องเมื่อหลายปีก่อนนะครับ สมัยเฮ็ดรถแห่ควายเสียกซาวคันแรกนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้จักรยานในการรับชมครับนะ บ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง ไปฟังเรื่องหลอนๆจากผมเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ นะครับ ช่วงนั้น สมัยตอนผมเฮ็ดรถแห่นะครับ รถแห่คันน้อย คันกลางอะ หกล้อกลางนะครับ มื้อนั้นก็รับงานอยู่แถวๆจังหวัดศรีสะเกษ แห่บ่าย แห่บ่าย แล้วก็มื้ออื่นเช้า มีงานแห่เช้านะครับ อยู่อีกจังหวัดอุบลนะครับ อยู่อีกหม่องหนึ่งก็ไกลเติบละ ส่วนก็แห่บ้านเจ้าภาพอยู่แถวศรีสะเกษ แห่แล้วก็ประมาณแลงๆ บาดนี้ เจ้าภาพมันก็ใจดี ชวนกินข้าวกินน้ำ แล้วจั่งเดินทางต่อนะครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ค่ำพอดี ก็พากัน <coughs> เดินทางกลับนะครับ สามคนนะครับ มีมือมิก ผมเป็นคนขับ แล้วก็มือเบิ่งสายไฟนะครับ ก็ว่าสิขับไปเรื่อยๆ ละ ไปนอนบ้านเจ้าภาพเอา เพราะว่ารถแห่สมัยนั้นมันขับเร็วบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ขับมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ระยะทางก็ไกลพอสมควร ปรากฏว่านะครับ ขับมาได้ครึ่งทางพี่น้อง ได้เกิดน็อตเพลา น็อตเพลาปั่นล้อมันหลุด มันขาด ไปต่อบ่ได้ก็เลยจอด ช่วงนั้นก็จะเป็นเวลาประมาณบ่ดึกหรอกครับ 3-4 ทุ่มนี่ล่ะ ก็เลยโทรหาช่าง ช่างคนรู้จัก มีเบอร์โทรลาว ให้ลาวแล่นมาเบิ่งให้ อะไหล่ก็บ่มีบาดนี้ น็อตใส่กันบ่ได้ ซอกหาอยู่หน้ารถ ได้น็อตน้อยๆมาสองตัว มายัดใส่แล้วขันเข้า พอได้ไปต่อได้หั้นนะ พอสับเสร็จก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่ละ เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อ มาเรื่อยๆ ค่อยมาครับ เพราะว่าย้านมันขาดอีก กะว่าไปฮอดบ้านเจ้าภาพ ช่วงเช้าก็สิหาเอิ้นช่างมาเปลี่ยนน็อตให้ หลังจากขี่มาเรื่อยๆมาฮอด ปั๊มนี่ล่ะ ก็สิประมาณเกือบเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งอะ ไฟปั๊มนี่ก็เปิด แจ้งเลยล่ะ ก็เลยว่าอ่ะพ้อปั๊มน่ะ เข้าห้องน้ำห้องท่าทำธุระส่วนตัวกันนะ กะว่าจะเติมน้ำมันนำนั่นล่ะครับ ไฟนี่แจ้งหุ่ง ก็เลยเลี้ยวเข้าไปครับพี่น้องครับเลี้ยวเข้าไปปั๊มนี่ล่ะ ไปจอด ไฟนี่เปิด ไฟห้องน้ำก็เปิด แต่บ่มีคนอยู่ เอิ้นหาก็บ่มีเสียงตอบรับ ก็แปลกๆอยู่เดะ เขาว่าปั๊มปิดคือบ่ปิดไฟ หัวจ่ายน้ำมันนี่ก็ยังเปิดไฟอยู่ อ่ะก็บ่เป็นหยังสงสัยเพิ่นไปเฮ็ดธุระมั้ง ลักษณะปั๊มนี่ก็อยู่กลางป่าเลยครับสมัยแต่กี้บ่มีไฟมืดเบิด มีปั๊มนี้ปั๊มเดียวครับที่เปิดไฟนะครับ ส่วนก็ดึกแล้วชาวบ้านก็ปิดไฟนอนเบิดมืดมีแต่ป่าข้างทาง ก็เลยจอดรถกัน เฮ็ดธุระผมก็ปวดท้องซะแล้วบาดนี้ เข้าไปในห้องน้ำเลยครับ เปิดไฟเข้าไปทำธุระส่วนตัวนั่ง คิดไปล่ะ ปวดทุกข์เนาะ ก็ได้ยินเสียงคนย่าง ตอนแรกก็ว่าแม่นทีมงานย่าง เล่นบ่ ย่างอ้อมนี่นะครับอ้อมห้องน้ำเลยย่างเสียงย่างอยู่ข้างห้องน้ำอ้อม ย่างไปย่างมา เสียงคนย่างอะต๊อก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  ก็ฟังอยู่ ก็สงสัยว่าทีมงานย่างเลาะเล่นบ่ คราวหนึ่งเคาะประตูบัดนี้
และนี่ก็เป็นนะครับห้องน้ำแล้วก็ที่พักนะครับ
เคาะประตูห้องน้ำ
ตอนกลางคืนนี่สิไฟหงไฟแจ้งนะครับถ้าใครดวงดีนะครับ
ผมก็เลยถามว่า เป็นผู้ใด
ที่เดินมาจากต่างจังหวัดที่
จ่าโทนบ่ หรือไผ
ไม่ใช่คนพื้นที่ อาจจะเจอ
ก็บ่มีเสียงตอบรับ
นะครับ เปิดสว่างลานจอดรถนะครับ
เงียบ คราวหนึ่งก็มาอีกครับย่างตึกตึกตึกเสียงห้อย
มา พักมาเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวนะครับ
เสียงอันเกิบ
คนที่เจอมา ก็จะเจอมา
ย่างตึบตึบ
แบบนี้นะครับ
คราวหนึ่งก็เคาะอีก
ปั๊มร้าง
เคาะอีกก็ฮ้องถามอีกก็บ่ปาก ฮ้วย เลยฮ้องด่าไปมาหากวนกันนะ นึกว่าทีมงานแกล้งหั้นนะ อย่ามาหากวนกันนะ นั่งขี้อยู่ขี้บ่ออกก็เลยว่า เสียงเคาะประตูก็หายไป เงียบไป จังหวะนั้นก็เรียบร้อยแล้ว ใส่ส้งใส่ เสื้อกำลังสิออกมา เสียงคนย่างบัดนี้อีกล่ะ ตึ๊บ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  ก็เลยเกิดความสงสัยว่า ซุมนี้มันจะมาย่างหยังดูแท้ ก็เลยเปิดประตูห้องน้ำออก แนมซ้ายแนมขวาไฟก็แจ้งอยู่พี่น้องมีไฟอยู่ แนมซ้ายแนมขวาก็บ่มีไผมีแต่ป่ามืดๆ ก็ บ่เห็นไผ เลยย่างมาหาทีมงาน ซึ่งทีมงานก็ นอนอยู่เทิงรถล่ะ บ่ได้ลงมา ย่างไปเห็นน่ะก็เลยฮ้องถามว่าสูได้มาย่าง แถวหน้าห้องน้ำบ่ เด็กน้อยก็ว่าบ่นะผมนอนอยู่เทิงรถแห่แต่โดนแล้วบ่ได้ลงไปข้างล่างเดะ เลยอ้าว เสียงไผล่ะเคาะประตูเสียงไผล่ะย่างรอบห้องน้ำ ซึ่งตอนนั้นก็ เริ่มละเริ่มสิคิด ไปในทางย้านซะแล้วบาดนี้ แต่ก็บ่ปากดอก ก็พากันท่าบาดนี้ ท่าเพื่อว่าจะเติมน้ำมันนะพี่น้อง ว่าจะเติมน้ำมัน สักพักหนึ่งก็สิมีผู้เฒ่านะครับเดินหลังค่อมๆนะครับออกมาจาก นี่แหละครับข้างศาลนี่แหละ ลักษณะเพิ่นก็หัวงอกดอก ผมขาว ใส่ชุดขาวนี่ล่ะ ย่างออกมาจากข้างศาลนี่กับไฟฉายอันหนึ่ง เลาก็เอิ้นถามว่า มาเฮ็ดหยังล่ะบักหล้าว่าซั้น ผู้เฒ่านั่นว่า ผมก็เลยตอบไปว่าอ๋อ ผมว่าผมจะมาเติมน้ำมัน ผมจะไปงานแห่นี่อยู่บ้านข้างหน้านี่ ผู้เฒ่าเลาก็ว่าอ๋อ สงสัยคนเติมมันหนีไปนอนล่ะ บ่มีไผเติมให้หรอก เลาว่า มื้ออื่นเช้าจั่งมาเติม ผู้เฒ่าเลาว่า ผมก็เลยว่าเอาครับๆๆบ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเดินทางต่อนะครับเด้อ แห่แล้วขากลับเดี๋ยวผมสิมาเติม หลังจากนั้นผมก็ขึ้นรถไป ขี่ออกไป แต่ว่ามองกระจกข้างเวลาขี่ออกไปได้ประมาณ น้อยหนึ่งนี่ มองกระจกข้าง ไฟปั๊มคือดับบาดนี้ มืดตึ๊บเลย มองกระจกข้างรถแห่ครับ จากที่สว่างๆนี่ มืดเลย ก็เลยคิดในใจว่าโอ้สงสัยพ่อใหญ่เลา เป็นคนปิดไฟบ่ ก็เลยบ่คิดหยังก็เลยขับไป แห่จนแล้วนะครับ แห่เช้านะครับแล้วก็ประมาณ5 โมงเช้า เที่ยงก็ตีรถกลับมาเส้นเก่านี่ล่ะพี่น้อง ขับมาว่าสิมาเติมน้ำมันนี่ล่ะ พอมาฮอดปั๊มอ้าวนี่ครับลักษณะ ปั๊มร้างครับโอ้ยนายศาสตร์ สอบถามชาวบ้านเท่านั้นว่า มันร้างมาหลายปีแล้ว เจ้าคือกล้าเข้าไป ผีดุคือหยังนี่ตั่ว โอ้ย นายศาสตร์พี่น้องเอ้ย เกิดมาเพิ่งเคยพ้อนี่ล่ะ สวัสดี สวีดัส